สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่าน location วันนี้ก็เป็นในสวนในป่าก็มีฝนพรำๆไม่ทราบว่าจะพูดทันฝนตกแรงหรือเปล่าครับก็จะเล่าในเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ ลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ครั้งนั้น ผมเป็นคนอยู่ป่านะครับก็เป็น ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย แน่นอนที่สุดครับจะต้องอยู่ป่าเพราะว่าตอนนั้นไปขึ้นยุทธการช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ครับปี 2528 29 ตอนนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ไปพิสูจน์ทราบเนิน 500 ครับการพิสูจน์ทราบนั้นก็ต้องปฏิบัติกันตาม ยุทธวิธีต่างๆตามที่ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงได้วางไว้และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมต้อง เข้าไปประชิดตีนเนิน 500 ตรงนั้นก็เป็นป่าเทือกเขาพนมดงรักนะครับมันเป็นป่าดงดิบ ครับก็ผมได้รับคำสั่งจากหัวหน้าส่วนแยกที่ 14 เฉพาะกิจพรานไพร ก็ให้ไปพร้อมกับผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจม 909 ในการที่ไปเกาะติด ที่เนิน 500 เกาะติดข้าศึกศัตรู ที่ตีนเนิน 500 ครับก็ไปฝังตัวกันทั้งหมด 5 คนก็ไปขุดหลุมเพาะบุคคล อยู่คนละหลุมละหลุมตกกลางคืน ป่ามันทึบจะมีเดือนหงายส่องลงมาบ้างเล็กน้อยสลัวสลัว อาวุธต่างๆเราเตรียมพร้อมไปหมดในรอบๆเราเนี่ยเราจะวางเป็นระยะระยะไว้มีทั้งระเบิดเคลโม แล้วพอมาถึงหลุมบุคคลของผมเนี่ยก็จะมีปืนกลจาน ปืนอาก้าสะพายอยู่ข้างหลัง สวิตช์เคโมวางด้านซ้าย ปืนกลอยู่ตำแหน่งด้านหน้าผมก็โผล่ขึ้นมาแต่หัวแล้วช่วงนั้นเป็นหน้าหนาว เป็นช่วงที่ผมต้องอยู่ยามใช้คำว่าอยู่ยามนะครับไม่ใช่อยู่เวรอยู่เวรนี่ไม่มีอาวุธทหารถ้าอยู่ยามนี่คือมีอาวุธก็มีกันเพียง5นายด้วยกันมีผบ.ร้อย มีผมและเพื่อนอีก3คนก็จะสลับกันจนถึงเช้าพอช่วงที่ผมอยู่เนี่ยน่าจะเป็นช่วงกลางดึกแล้วแหละผมก็พยายามฟังการ กลางคืนนี้ส่วนใหญ่จะเน้นการฟังการตรวจการด้วยสายตาก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันมืด พอช่วงที่ผมอยู่ยามได้ประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วแหละเกือบชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงนะครับผมได้ยินเสียงการเคลื่อนที่ เหมือนเป็นการคืบคลานตอนแรกเป็นการเดินก่อนเพราะมันจะมีใบไม้แห้งกิ่งไม้ต่างๆเสียงเดินแบบช้าๆการเดินนั้นผมฟังดูมันเหมือนการเดินทางยุทธวิธีการเดินช้าๆ ผมก็พยายามฟัง มือขวาก็ จับอยู่ที่ปืนกลจาน ตั้งขาซ้ายมือซ้ายอยู่ที่สวิตช์เคลโมทุกอย่างพร้อมที่จะปฏิบัติการ ปืนอาก้าสะพายอยู่ด้านหลังโผล่หัวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง พยายามฟังเสียงนั้นก็เงียบไป สักพักมีเสียงคลาน คลานเข้ามาเป็นการคืบคลานทางยุทธวิธี ผมก็นึกในใจเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยมันผ่านสนามทุ่นระเบิดมาได้ยังไงและด่านสุดท้ายมันเป็นระเบิดเคลโมที่ผมวาง นะก็ผมก็พยายามฟังพอตั้งใจฟังและพยายามมองตัดขอบฟ้า ก็มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับเนื่องจากว่า ต้นไม้มันคุมเยอะแยะไปหมดมันเป็นป่าดงดิบพยายามมองไม่เห็นพยายามฟังก็มีเสียงคืบคลานจนในที่สุดผมก็ เตรียมที่ปืนกลจานแล้วคือลักษณะว่ามันเหมือนจะใกล้เข้ามาผมนึกในใจว่าเอ๊ะนี่มันเป็นหน่วย sapper ของคุณสำลิงหรือเปล่าหรือเป็นพวกไหน แต่มันผ่านสนามทุ่นระเบิดมาได้ ก็ อาจจะเป็นพวก sapper เขา คือพวกนี้นี่มันสามารถผ่านทะลุทะลวงมาได้หมด อาจจะมีโดนสนามทุ่นระเบิดบ้างก็อาจจะน้อยแต่พวกนี้มีความชำนาญสูงมากที่ทหารต่างๆทหารด้วยกันก็มีความเกรงกลัวพวกหน่วย sapper นี้มากนะครับพวกเราถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวครับแต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเขามีความสามารถแบบนั้นมันก็ต้องต่างคนต่างฝึกมาด้วยกันเนาะเราก็พร้อมแล้วล่ะ แต่ก็ไม่มีผมก็พยายามฟังมันก็ไม่มี ผมจะกดระเบิดมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่เห็นเป้าหมาย พยายามฟังมันใกล้เข้ามาไหมก็ไม่เห็นจนในสุดผมออกยาม เพื่อนมาแทนก็ส่งสัญญาณบอกกันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อนก็มาเข้าต่อนะครับหลังจากนั้นมา เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่มันมาเข้าเวรมันก็ได้ยินเสียงแบบนี้ตลอด ต่อเวรไปเรื่อยก็เหมือนผมที่เจอเหมือนกันก็มาคุยกันนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าคงไม่ใช่ทหารข้าศึกแล้วที่จะคลานเข้ามาใกล้ๆแล้วการคลานการเดินต่างๆมันเป็นการเดินทางยุทธวิธี ตอนแรกผมเองก็เข้าใจว่าจะเป็นหมีพวกหมีป่าอะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นอะไรต่างๆแต่ในที่สุดแล้วมาสรุปกันก็อาจจะเป็นพวกดวงวิญญาณหรือพวก ทหารที่มันตายก่อนหน้าเราพวกทหารข้าศึกเนี่ย มันก็คงอยู่ในบริเวณนั้นแหละมันออกจากป่าไม่ได้ครับก็จริงๆแล้วในเรื่องภูตผีปีศาจ ผมก็ ถามว่ากลัวไหมมันก็รู้สึกเฉยๆเราก็มีวิธีการที่จะรับมือได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วและโดยเฉพาะตอนที่เราเป็นทหารอยู่ในป่านั้นน่ะ อาวุธกระสุนของผมทุกนัดเนี่ยผมจะมีการเจิมปลายกระสุนผมไว้ทุกนัด เรียกว่าไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่สิ่งลี้ลับถ้าผมยิงเข้าไปเนี่ยเป็นได้ผลหมด ผมทำเหมือนมีดหมอนะครับแต่ว่าไปทำไว้ที่หัวกระสุนปืนครับเนี่ยเรื่องลี้ลับผมเจอมากมายตั้งแต่การไปรบอยู่ในป่าออกมาแล้วมาเจอในเมือง เจอกันซึ่งหน้าเลยก็เจอครับก็เจออยู่มากมาย ที่ผมเล่าอยู่นี้ก็มีอาจจะมายืนดูอยู่ก็ได้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องลี้ลับต่างๆผมก็จะนำมาคุยสลับบ้างเป็นระยะพอดีวันนี้ บรรยากาศมันให้ด้วยผมพยายามทำคลิปตั้งแต่เย็นแล้วฝนตกแรงก็ทำไม่ได้จน มาเข้าที่สวนตอนนี้ก็เริ่มตก นะเริ่มตกแล้วอยากฟังอยากชมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามารีบเล่าครับ เพราะว่าฝนเริ่มลง ครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีทุกท่านครับ